สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ เช้าของวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ว่าดวงคนจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพจอาจารย์ปุ๋ย168 ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะนะ แชร์เป็นสะพานบุญให้สำหรับทุกท่านด้วยนะคะ เผื่อบังเอิญที่เขามีทุกข์นะคะ คุณสามารถที่จะสร้างบุญได้นะคะ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่จิ้มแชร์ไปแค่นั้นเองนะคะนะ คุณก็ได้รับผลบุญแล้วนะจ๊ะ โอเค มาดูวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ถ้าทำอะไรศึกษาเรียนรู้ให้ดีนะคะ จะไปได้สวยงามมากเลยนะคะนะ อาจารย์ดีใจด้วยนะคะ การศึกษาเรียนรู้เป็นการที่ดีนะคะ หาความรู้ใส่ตัวเองเนี่ยคือถือว่าดีมากนะจ๊ะนะ ทำบุญเดียวกับแสงสว่างหลอดไฟนะคะ สีเสริมดวงก็คือแสงสีเทากับสีเหลืองนะจ๊ะนะ เลขทะเบียน เลขเบอร์โทรศัพท์ให้โชคนะจ๊ะนะ เลขของคุณคือ 915 นะคะ 915 นะ ขอให้ปังนะคะนะ มาดูธีมวันจันทร์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะธีมวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยนะคะ ทุกข์ใจเกี่ยวกับปมปัญหาเดิมๆพลิกผันอยู่เรื่อยนะคะพลิกผันแปรปรวนอยู่เรื่อยนะคะแต่ทำอะไรก็ไม่สุขสักทีอ่ะมันเหมือนกับมีปัญหาคาราคาซังหรือขัดแข้งขัดขาให้เราหงุดหงิดใจนะคะนะช่วงนี้นะโอเคนะคะ สีของคุณก็คือสีเทากับสีส้มนะจ๊ะนะ ฝันร้ายให้โชคนะจ๊ะนะเสริมดวงด้วยการทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพนะจ๊ะนะ เลขของคุณก็จะเป็น 33 กับ 15 นะคะ ขอให้ปังนะจ๊ะ มาดูธีมวันอังคารกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะธีมวันอังคารนะ วันอังคารนะจ๊ะ วันอังคารนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุ้มครองคุณนะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็ ใช้ธรรมะนะคะนะเป็นการนำทางนะคะครูบาอาจารย์นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขอให้คุณระลึกถึงอยู่เสมอนะคะนะ ด้วยการทำบุญไปวัดไปวาหรือว่ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่นะคะ วันนี้เป็นวันดีของคุณนะ สีแดงกับสีขาวให้โชคนะคะ อายุพ่อวันเกิดพ่อให้โชคนะคะ เลขของคุณก็คือนะจ๊ะ36 กับ 13 นะคะ ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพุธกลางวันกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะ คิดมากคิดมาคิดเยอะนะคะ อารมณ์ร้อนนะคะ แปรปรวนของคุณในช่วงนี้นะคะ อยากจะไปทำสวยอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีเหตุบังเอิญที่คุณจะต้องไปด่วนหรือว่าตัดสินใจด่วนๆนะคะ ตอนนี้กำลังลังเลสับสนนะคะนะตัดจบเพื่อตัดคิดยังไงคิดมากกับคิดเยอะเนี่ยมโนเยอะนะคะนะระมัดระวังเรื่องอารมณ์ภาวะอารมณ์นะจ๊ะนะสีฟ้ากับสีดำให้โชคนะคะนะทำบุญเกี่ยวกับ การสวดมนต์ภาวนานะคะนะถือศีลนะ เลขของคุณคือ 35 นะคะ ขอให้ปังนะจ๊ะ มาดูธีมวันพุธกลางคืนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างพุธกลางคืนนะคะการพูดคุยเจรจาดีการเดินทางติดต่อสื่อสารดีหมดเลยอาจารย์นะทะเบียนรถให้โชคนะคะสีเสริมดวงก็คือสีแดงกับสีฟ้าน่าจะให้โชคนะ อย่าน้อยเนื้อนะกดแก๊สในกระเพาะดูด้วยนะคะกดไหลย้อนนะคะช่วงนี้นะคุณกินอะไรดูด้วยนะจ๊ะช่วงนี้นะเลขของคุณคือ223นะคะขอให้ปังขอโชคดีนะจ๊ะมาดูธีมวันพฤหัสกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพฤหัสบดีนี่โชคดีโชคปังนะจ๊ะนะทำการงานสิ่งใดก็สำเร็จดีนะคะแต่ชิวๆอยากเที่ยวอยากขับรถเล่นอะไรเงี้ยค่ะมีโอกาสใช้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะคะขอให้คุณมีความสุขนะจ๊ะนะ ไม่เยอะยึดติดอะไรนะคะอยากไปเที่ยว <laughs> เลขทะเบียนรถให้โชคนะคะนะ ค่ำไหนนอนนั่น533นะคะชีวิตอิสระนะจ๊ะนะดูแลเรื่องสายตาด้วยนะคะหรือว่าข้อเท้าขานะคะดูนิดหนึ่งนะจ๊ะมาดูธีมวันศุกร์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะธีมวันศุกร์นะคะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะมีความอึมครึมในธุรกิจกิจการต่างๆนะคะให้ระมัดระวังการเสี่ยงโชคอย่าโลภมากนะต้องตัดซื้อ2ตัวด้วยถึงจะมีโชคนะคะของคุณนะอายุแฟนเกิดแฟนให้โชคนะคะสีเสริมดวงคือสีดำกับสีแดงนะคะเลขของคุณก็คือนะจ๊ะ35นะคะนะขอให้คุณปังนะคะนะกราบไหว้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณดีนะคะปังเนาะมาดูธีมวันเสาร์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะวันเสาร์นะวันเสาร์มีโชคมีสิ่งดีๆนะจ๊ะนะโชคดีนะคะวันนี้นะ ติดอืดๆติดขี้เกียจนิดนึงน้ำหนักขึ้นนะคะช่วงนี้นะบ้านเลขที่ให้โชคอายุแม่ให้โชคนะคะสีเสริมดวงคือสีม่วงกับสีเขียวให้โชคนะคะเลขของคุณก็คือนะจ๊ะ311นะคะให้โชคนะคะขอให้ปังขอให้รวยขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะ ตื่นมารับเงินแสนนะคะเงินล้านเนาะ